สวัสดีครับ พบกับlunnla Channel และนี่คือช่วงรีวิวของดี Shopee มาอีกแล้วนะ วันนี้เรามารีวิวนี่เลยรถเข็น wheelchair นะครับ พอดีแม่ผมเนี่ยเขาขาเขาเดินไม่ค่อยจะไหวแล้วนะ ก็เลยสั่ง wheelchair มาให้ใช้ดู ซึ่งดูตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างโอเคนะ ราคาก็ตามเนี้ยไม่แพง แล้วก็มีฟังก์ชัน มีเข็มคงเข็มขัดอะไรด้วยก็ดูเหมือนจะปลอดภัยดีอ่ะตอนนี้ของก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปแกะกัน ดูสภาพคู่มือ เละเทะอ่ะชิ้นส่วนมาก็จะมีตัวเก้าอี้นะ มีที่วางเท้าสองอัน มีล้อหน้า ล้อหน้าสองล้อ ล้อหลังสองล้อ ไอ้นู่นน่าจะเป็นพนักพิง แล้วก็เบาะนั่งกับเบาะรองหลังนะ แล้วก็ให้กระมังมาใบหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ให้มาทำไม แล้วก็พวกนี้น่าจะเป็นแกนของล้อหลัง แล้วก็ที่ไขประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราลองไปจากคู่มือแล้วก็ลองไล่ต่อกันดูเนาะอ่ะมาที่ล้อหน้าก่อนครับล้อหน้าเขาก็จะมาเป็นอย่างนี้นะมันเขาจะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่ข้างบนนี้ให้เราไขออกนะอุ้ยถ้าเราไขไม่ออกเนี่ยให้ใช้ไอ้ที่ให้เขาให้มาเนี่ยไขนะมันจะไขออกแล้วก็ใส่ลงไปในรูนี้บึ๊บรูนี้สิรูนี้โอ้รูนี้เสร็จแล้วตรงนี้มันจะโผล่ขึ้นมาพอดีแล้วก็เอานี้ครอบไปแล้วก็เอาน็อตหกเหลี่ยมไขทับลงไปก็นี่ไขให้แน่นเวลาเข็นเนี่ยมันจะได้เลี้ยวได้นะโอเคอ่ะก็ทำอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกันนะอ่ะล้อหลังเขาจะมาแบบนี้นะเขาจะให้เหล็กอย่างนี้มาแท่งหนึ่งแล้วก็หัวน็อตเล็กอีกอันหนึ่งแยกออกมาต่างหากนะเราก็ต้องหาให้ครบก่อนนะแล้วก็วิธีก็คือเอาไอ้นี่ออกเอาหัวออกก่อนแล้วก็เอาด้านเล็กเนี่ยเสียบเข้ามาจากด้านหลัง เสียบเข้ามาเสร็จแล้วก็ เอาหัวเล็กเนี่ย มาไขตรงนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เอาไปใส่กับตัวรถได้เลย เขาจะมีรูอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ แล้วก็ไขไอ้อันเนี้ย เข้าไปด้านหลัง เนี่ย เออ ประมาณนี้แหละ แค่นี้แหละ อ่ะ ไอ้เบาะตรงนี้เขาก็จะมีตีนตุ๊กแกด้านหลังมาให้นะ ด้านหลังกับด้านล่างอ่ะ คุณก็เอาตีนตุ๊กแกมาหนีบกับตรงเบาะนี้ มันก็จะกลายเป็นเบาะนะ แล้วก็เขาก็จะมีไอ้ตัวนี้มาให้อันหนึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็เบาะวางลงมา อันเนี้ยเสร็จแล้ว แต่ปัญหาเนี่ยคือไอ้ที่วางเท้าเนี่ยนะ เนี่ย เออ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เหมือนมันจะไม่มีตัวอะไรยึดนะ มันหลวมอะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปถามแชทไปถามไอ้เจ้าทางร้านเขาด้วยนะว่ายังไง เออ แล้วเดี๋ยวได้ความยังไง เดี๋ยวมาประกอบกันอีกที อ่ะสำหรับวิธีการใส่ไอ้ที่เหยียบเนี่ยนะครับ เขาจะมีแกนเหล็กอันเล็กๆมาให้ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีหัวน็อตเนี่ยมาให้นะครับ เราจะต้องใช้หัวน็อตเนี่ยใช้ไอ้ตัวเนี้ยเขาจะแถมตัวนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ไขเข้าไปต้องไขให้แน่นๆนะ ถ้าไขไม่แน่นเนี่ยไอ้นี่จะหมุนไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะหลวมจนหลุดอะนะครับ แล้วก็ความน่าประทับใจของร้านนี้ก็คือเขาให้น็อตมาแค่ตัวเดียวนะ คือมันขาดไปตัวหนึ่งนะครับ ผมก็แจ้งไปทางแชทของร้านค้านะครับ เขาก็ทำการส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้อีกตัวหนึ่ง อีก2ตัวนะครับ ก็คือสรุปว่าผมจะมีอะไหล่ <laughs> น็อตตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าบริการดีนะ ร้านนี้บริการดี แล้วก็แอดมินตอบแชทรวดเร็วดีมากนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้5ดาวเลยนะอ่ะโอเคนะครับสำหรับตัวรถตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้เยอะนะ ผมลองไปนั่งเล่นดูแล้ว <laughs> นะครับ ก็ลองไถไปไถมาก็คือลื่นนะ ก็คือแต่ว่าอาจจะต้องออกแรงสักหน่อยหนึ่งเวลาเข็นเนี่ยนะครับ ก็คือแขนเราจะต้องมีแรงสักหน่อยหนึ่งในการไถตัวเองไป แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถเข็นที่ดีนะ แม่นั่งแล้วก็โอเคชอบอยู่นะครับ ตรงนี้เอาออกได้นะ เอาออกแล้วก็เป็นที่ขับถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวลองดูน่าจะคิดว่าน่าจะใช้นั่งอาบน้ำได้นะครับ แต่ว่าต้องเอาไอ้2อันนี้ออกก่อนนะครับ อาบน้ำได้อะไรได้นะ ถือว่าดีอยู่ทีเดียวโอเคนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ก็แค่นี้นะครับ ใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปสั่งซื้อกันได้ใน Shopee นะครับ แค่นี้ไปละ